สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูเช่นกันเนาะวันนี้แอดก็มีแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะพี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วแอดหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า งวดที่แล้ว ผลที่ออกบนนะคะ594ล่าง14เนาะ5มานะคะพี่น้องจ๋า9มาค่ะเฉพาะ4เนาะ5มาในตัวเด่นนะคะมาในหลักร้อย1เราก็มีนะคะพี่น้องจ๋า5มา9มา1มาขาดเฉพาะ4เนาะทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับตารางตัวเด่นนะคะ ส่วนตัวที่แอดจับคู่มาดู59มาออกข้างหน้านะพี่น้องจ๋าแทนที่จะเนาะ459หน่อยก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆเลย ส่วน3ตัวนะคะดู ตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็น4เราก็ได้ตูดนะคะพี่น้องจ๋าก็เนาะหลุดไปนะคะสำหรับงวดนี้ อันนี้งวดวันที่17เดือน7ก็มาใน5005นะคะไปตามต่อกันเนาะพี่น้องจ๋า ตามต่อกันของวันที่16สิงหาคม2565นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้นะคะในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะ แนวทางหุ้นนะคะทั้งหุ้น สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาดูตาราง ตัวเด่นกันเนาะก่อนเดี๋ยวค่อยเรามาจับคู่กันนะคะพี่น้องจ๋า นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะชื่นชอบค่อยตามเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวเด่น 5จะมาอีกไหมเนาะพี่น้องจ๋า5 1 3 4 8แล้วก็6เนาะ6หรือ9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน เด่นนะคะเด่นก็คือ3 3 5 5เด่นก็คือ3กับ5นะคะพี่น้องจ๋า3กับ5แล้วก็1นะคะเผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ3แอดก็จะมี3 1 3 4 3 5 3 9นะคะส่วนในหลัก5นะคะ5ก็จะมี5 1 5 2 5 8 5 9เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ ดูในชุดกันนะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับในชุดกันเนาะแอดก็จะมี38นะคะ28 19เนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสักครู่เนาะแป๊บนึงนะคะอีกตัวหนึ่งแอดก็ล่างไว้แล้วแหละ14 14ออกไปแล้ว63นะคะพี่น้องจ๋าทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะค่อยไปดู ชุด3ตัวนะคะชื่นชอบค่อยตามนะพี่น้องจ๋า สำหรับ3ที่แอดเน้นนะคะ3ที่แอดเน้น ก็จะมี31 35 51 58นะคะ ส่วนในชุดกันเนาะ ชุดกันแอดเน้นไปที่19นะคะ 19 63 หรือ 93 เนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ถ้าชอบก็ค่อยกลับหัวนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกลับนะคะ มาดูชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวแอดก็จะให้ไปแค่ 3 คู่ก็พอเนาะ ก็จะมี 8 5 1 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ9 3 5 5 1 9 นะคะ 19 หรือ 16 เนาะ กลับหัวด้วยเนาะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้เนาะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ